ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ผมนะครับศิววงศ์ค่อนดีนะครับเจ้าของเพจ ThaiBPM นะครับ เพจที่ทำเกี่ยวเรื่องของ Process Improvement นะครับ ก็วันนี้เรามาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับเกี่ยวเรื่องของการวิเคราะห์เรื่อง Customer Journey นะครับ วันนี้นะครับผมเองก็อยากจะมา แชร์ประสบการณ์นะครับแล้วก็ เล่าเรื่องของการทำเรื่องของตัว Customer Journey นะครับผ่านเคสที่เป็นเคสจริงๆที่เกิดขึ้นกับตัวผมเองนะครับ จริงๆแล้ว Customer Journey นะครับเราสามารถที่จะแบ่งออกเป็นหลายๆเฟสด้วยกันนะครับเฟสแรกก็เป็นเรื่องของ awareness นะครับ เรื่องของ consideration นะครับ เรื่องของ decision นะครับแล้วก็ service สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของ loyalty นะครับ stage ของ Customer Journey ของลูกค้าเนี่ยนะครับก็จะเริ่มต้นจาก เฟสที่เรียกว่า awareness นะครับ อย่างเช่นตัวผมเองนะครับ กระบวนการในการที่จะซื้อนะครับรถมอเตอร์ไซค์สักคันหนึ่งนะครับผมเองก็ มีเรื่องของ awareness จากประสบการณ์ในอดีตนะครับอย่างเช่นผมเคยใช้รถยนต์ยี่ห้อหนึ่งนะครับแล้วก็ประทับใจในความทนทานในบริการหลังการขายนะครับมันก็นำมาซึ่งการที่ทำให้ผมเนี่ย รู้สึกนะครับว่าแบรนด์รถยี่ห้อนั้นๆเนี่ยมีคุณภาพแล้วก็น่าที่จะใช้งาน ทีนี้พอผมต้องการที่จะซื้อมอเตอร์ไซค์สักคันหนึ่งนะครับผมก็คาดหวังนะครับว่า แบรนด์มอเตอร์ไซค์นะครับของยี่ห้อนั้นนะครับก็จะมีคุณภาพแล้วก็บริการที่ดีด้วยนะครับ แต่เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับในชีวิตจริงนะครับกระบวนการในการบริการของ รถยนต์นะครับกับของมอเตอร์ไซค์นะครับหรือว่าบิ๊กไบค์เนี่ย มีกระบวนการที่ต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ กระบวนการบริการของรถยนต์เนี่ยทำให้ผมนะครับประทับใจนะครับบริการแล้วก็จะเป็นลูกค้าเขาเนี่ย นะครับก็คือเป็น loyalty customer เลยนะครับแต่พอผมหันมาใช้ รถมอเตอร์ไซค์นะครับของยี่ห้อเดิมเนี่ยแหละครับ ปรากฏว่า ศูนย์บริการนะครับแล้วก็ลักษณะของการบริการเนี่ยมีความแตกต่างไปครับ เพราะว่าตอนแรกนะครับที่ผมได้ข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อนั้นๆนะครับผมเองไม่ขอเอ่ยชื่อว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อไหนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะกระทบนะครับชื่อเสียงแล้วก็ภาพลักษณ์ของเขานะครับก็เป็นว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ซึ่งพอผมได้ข้อมูลข่าวสารเนี่ย ด้วยประสบการณ์ในอดีตนะครับผมเองเห็น คนที่ในอดีตยุคประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่แล้วตอนที่ผมอายุยังน้อยๆอยู่นะครับใช้มอเตอร์ไซค์ยี่ห้อนี้นะครับแล้วผมก็รู้สึกประทับใจนะครับในเรื่องของ performance ของมันนะครับ พอผมโตขึ้นเนี่ยผมก็สะสมเงินแล้วนะครับแล้วก็ ทำการซื้อนะครับโดยตัดสินใจจากเรื่องของ ความทนทานนะครับแล้วก็ performance ของ รถยนต์มอเตอร์ไซค์ยี่ห้อนั้นๆนะครับ ตอนที่ทำการซื้อเนี่ยก็อาจจะมีขั้นตอนบริการที่ขลุกขลักนิดนึงนะครับเพราะว่า หลังจากที่ยื่นเอกสารไปแล้วนะครับก็อาจจะต้องใช้เวลานะครับในการตรวจสอบในระดับหนึ่งนะครับหลังจากที่อนุมัตินะครับ ผลอนุมัติสินเชื่อเนี่ยก็ปรากฏว่า วันกำหนดวันรับรถเนี่ยก็อาจจะไม่ชัดเจนนะครับผมเองกำหนดไว้ประมาณแปดวันนะครับหลังจากอนุมัติซึ่งผมเองก็ ต้องติดตามอย่างสม่ำเสมอเลยนะครับเพราะว่าเรื่องของขั้นตอนในการขายเนี่ยพนักงานขายเขาอาจจะไม่ได้มาติดตามเราสักเท่าไหร่เราต้องติดต่อเขาไปเองว่าเราจะได้รถตามกำหนดการหรือไม่นะครับ สุดท้ายเนี่ย ก็ผมก็ตัดสินใจว่าถ้าเกิดไม่ได้ตามที่ตามฤกษ์นะครับที่ผมไปดูดวงไว้นะครับผมเองก็อาจจะไม่รับรถคันนั้นดีกว่านะครับเพราะว่า จริงๆมันก็อนุมัติไปตั้งหลายวันนะครับสุดท้ายเนี่ยก็สามารถที่จะได้รับรถทันเวลานะครับก็คือภายในแปดวันหลังจากอนุมัติ นะครับทีนี้พอหลังจากที่เจอกระบวนการในการขายเนี่ยเราเองก็คิดว่ากระบวนการบริการน่าจะดีแหละกระบวนการขายมันอาจจะมีอะไรติดขัดนะครับปรากฏว่านะครับหลังจากใช้งานรถนะครับ ภายในสัปดาห์แรกครับ รถมอเตอร์ไซคันนั้นเนี่ย ก็ปรากฏว่ายางนะครับแตกลายงานะครับเป็นเป็นรอยเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ สุ่มเสี่ยงที่จะทำให้ยางเนี่ยระเบิด นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันอันตรายต่อการใช้งานมากๆเลยนะครับผมเองก็เลยแจ้งนะครับเพื่อที่จะทำการขอเปลี่ยนยางนะครับเพราะว่ารถมอเตอร์ไซคันนี้เนี่ยมีประกันสองปีด้วยกันนะครับ ปรากฏว่าขั้นตอนในการที่จะเปลี่ยนยางนะครับก็ล่าช้ามากๆใช้เวลา สองถึงสาม เดือนนะครับ ในการที่จะรออนุมัติแล้วก็ดำเนินการเปลี่ยนนะครับวันที่เปลี่ยนเนี่ยผมเองก็นำมอเตอร์ไซค์นะครับรุ่นนั้นๆเนี่ยไปที่โชว์รูมด้วยนะครับ แล้วก็ใช้เวลา ประมาณครึ่งวันได้นะครับไปตอนเช้านะครับแล้วเขาก็ถอดล้อมอเตอร์ไซค์ผมเนี่ยออกไปเปลี่ยนข้างนอกนะครับแล้วช่วงบ่ายก็กลับมาก็พูดง่ายๆก็คือเสียเวลาทั้งวันนะครับในการที่จะดำเนินการสิ่งเหล่านั้นนะครับ มันก็ทำให้ผมเริ่มรู้สึกแล้วนะครับว่าเอ๊ะขั้นตอนในการบริการหลังการขายเนี่ย เอาแค่เปลี่ยนยางเฉยๆนะครับก็ใช้เวลา นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นไม่นานนะครับผมก็สังเกตอาการรั่วซึมนะครับบริเวณที่เป็นโช้คด้านหน้านะครับก็มีภาพนะครับที่ผมถามช่างนะครับว่าถ้าเกิดเป็นภาพอย่างเงี้ยนะครับถือว่าโช้คมันรั่วไหมนะครับ ช่างทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าแบบนี้เรียกว่าโช้ครั่วแล้วถ้าโช้ครั่ว น้ำมันมันหกลงไปที่ จานเบรกมันจะทำให้เบรกไม่อยู่แล้วรถก็จะเกิดอันตรายได้ถ้าเกิดขี่ด้วยความเร็วสูงนะครับ ผมเร่งนะครับไปแจ้งเคลมนะครับที่ศูนย์บริการรถมอเตอร์ไซค์แห่งนี้แหละครับ อยู่แถวพัฒนาการนะครับผมไม่ไม่ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับว่าเป็นศูนย์ไหนนะครับก็ปรากฏว่าพนักงานก็รับเรื่องครับแล้วก็บอกว่าเป็นการรั่วซึมเล็กน้อยนะครับแล้วก็ให้ผมเนี่ยรอคิวนะครับในการที่จะ โทรเรียกนะครับให้มาเปลี่ยนในภายภายหลังนะครับ ปรากฏว่าหลังจากนั้น สองสาม วันนะครับมีพนักงานผู้หญิงนะครับโทรมาแจ้งว่า ตัวซีลนะครับมีแล้วที่จะเปลี่ยนโช้คเนี่ยแต่ตัวน้ำมันโช้คเนี่ยมันหมดนะครับ ก็ผมแจ้งไว้ประมาณปลายปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดือนธันวานะครับ ปรากฏว่าพนักงานก็บอกว่างั้นเดี๋ยวจะโทรไปแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับ จริงๆแล้วจนมาถึงวันนี้มันก็หลังสงกรานต์แล้วนะครับก็คือหลัง สงกรานต์ก็กลางเดือนเมษาไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้รับการติดต่อจากศูนย์บริการแห่งนี้เลยนะครับ ก็เลยมีการติดต่อสอบถามเข้าไปเหมือนกันแต่ก็ยังไม่ได้รับการตอบรับใดๆนะครับ ผมเองก็รู้สึกนะครับว่า Customer Journey นะครับ เราเริ่มต้นจาก awareness ใช่ไหมครับแล้วก็ consideration เทียบสเปคเทียบยี่ห้อต่างๆแล้วเราก็ตัดสินใจซื้อมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อนี้นะครับด้วยข้อมูลที่เรามี นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเป็นในแง่ของเรื่องของการ decision เราก็ decision ไปละ แล้วก็เรื่องของ usage นะครับ เรารู้สึกว่าขั้นตอน usage เนี่ย ก็คือบริการหลังการขายเราไม่ประทับใจเลยนะครับเพราะว่า ลูกค้าเองนะครับไม่ได้รับบริการ เหมือนตอนที่ผมใช้งานรถยนต์ยี่ห้อนี้เลยนะครับ แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับอันนั้นเนี่ยพนักงานจะคอยติดตามแล้วก็คอยแจ้งเราอย่างสม่ำเสมอในแง่ของการบริการหลังการขายแต่พอมาเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับ ปรากฏว่าเราต้องติดต่อสอบถามเองนะครับติดตามสถานะเองนะครับแล้วก็ ก็ยังไม่ได้รับการตอบรับใดๆนะครับ ตอนนี้ก็รอมา น่าจะประมาณสี่เดือนแล้วนะครับในการที่รอซีลเปลี่ยนโช้คนะครับ ผมเองก็รู้สึกว่า ถ้าเกิดในอนาคตนะครับ เราเองต้องซื้อ รถมอเตอร์ไซค์หรือว่าเพื่อนฝูงนะครับที่ต้องการซื้อเนี่ย เราก็คงจะไม่กล้าครับที่จะแนะนำมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อนี้นะครับเพราะว่าด้วยประสบการณ์ส่วนตัวของเราแล้วเนี่ยมันค่อนข้างจะย่ำแย่นะครับในการที่จะได้รับบริการแบบนี้นะครับแล้วจริงๆมอเตอร์ไซค์เนี่ย ของยี่ห้อนี้ผมก็ใช้มาสองคันแล้วนะครับ คันที่หนึ่งนะครับแล้วก็มาคันที่สองนะครับ ด้วยเราชอบเรื่องของ performance นะครับเรื่องของ แบรนด์นะครับมาก่อน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย Customer Journey stage สุดท้ายก็คือ loyalty เนี่ย มันไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้จริงๆนะครับ อนาคตถ้าเกิดผมต้องซื้อรถสักคันนะครับ หรือมีคนรู้จักต้องการซื้อรถเนี่ย ผมเอง บอกตรงๆนะครับว่าไม่กล้าที่จะแนะนำยี่ห้อนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับก็ แชร์ความรู้กับเพื่อนๆเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็หวังว่าในคลิปต่อๆไปนะครับเราก็จะได้มาพูดคุยกันนะครับในแง่ของการพัฒนากระบวนการ ในด้านอื่นๆนะครับ สวัสดีครับ